สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับรอเก็บเกี่ยว Watermint อยู่นะครับ เหลืออีกประมาณ 1 นาทีนะ วันนี้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเรื่องของการผูกตัว ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูที่เมืองนะครับ เป็นการผูกเพื่อเอาตัวผูก Account นะครับ เพื่อเอาตัว NFT นะครับ ซึ่งมีให้เลือกอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้ก็ได้ ตรง Player แล้วก็ตรง Avatar โทษทีครับ ไปตรงที่ NFT Avatar นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเดินในเมืองเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมีเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูในเมืองกันนะครับ เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวตรงนี้ก่อน เมื่อวานนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิว การทำเหมืองนะครับ ซึ่งคิดว่าสายทำเหมืองเนี่ยในระยะยาวค่อนข้างดีนะครับ คือเก็บกำไรตลอดนะครับ ในฟาร์มนี้เองเนี่ยนะครับ ใน land นี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น land น้ำนะ สังเกตง่ายๆก็คือจะเป็นพื้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เอาไว้ปลูก Watermint นะครับ ใน land นี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมืองอยู่ให้ 2 ที่นะครับ ผมก็เลยเอามา คือไหนๆก็ต้องปลูก Watermint แล้วนะครับ ก็เลยเอามาทำเหมืองตรงนี้ด้วยนะครับ จริงๆฟาร์มนี้ค่อนข้างครบนะครับ มีหลายอย่างด้วยกันนะครับ ก็ปลูก Watermint ได้เนาะนะครับ แล้วก็ฟาร์มค่อนข้างมีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถทำอาหารได้นะครับ บริเวณนี้สามารถ craft ของได้นะครับ สามารถตัดไม้ได้นะ มีหลายอย่างให้ทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอฟาร์มไหนดีๆ land ไหนดีๆ ก็ save ไว้ละกันนะครับ bookmark ไว้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเก็บเกี่ยวเลยครับ วันนี้เป็นวันที่กิจกรรมที่คานิวาลหมดแล้วนะครับ คือเรายังสามารถเข้าไปได้อยู่นะ แต่ว่ามันหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอกลับเมืองก่อน คือเรายังสามารถไปเล่นมินิเกมได้อยู่นะครับ แล้วก็ เรายังจะได้รับ ticket อยู่นะครับ แต่ว่า เราไปแลกของไม่ได้แล้วนะครับ ปิดแล้ว วันนี้ปิดแล้ว โอเคนะครับ เห็นไหม เรามาเดินในเมืองเนี่ย เราจะเห็นตัวคล้ายๆกันเนี่ยเยอะเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ย นะ หน้าสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับ เยอะเลยในเมืองในวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้พาไปดู ราคาป๊อปเบอรี่กันหน่อย วันนี้เป็นวันที่ราคาป๊อปเบอรี่ ขึ้นสูงมากเลย นะครับ ถาม ส่วนตัวถามจริงๆ ไม่รู้จริงๆนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะ ไปดูราคาป๊อปเบอรี่นะครับ โห 5 กว่าๆแล้วนะครับ 5 เบอร์รี่กว่าๆแล้วนะ สูงมากเลยนะ คือเราจำได้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราขายที่ร้านเนี่ย NPC เนี่ย เราจะได้แค่ 3 เหรียญใช่ไหมครับ 3 เบอร์รี่ใช่ไหม นะครับ 3 หรือ 4 นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาขาย ในตลาดนะครับ เราจะได้ 4 กว่าๆเนาะ นะครับ เราจะได้ 4 กว่าๆก่อนหน้านี้นะ ตอนนี้ได้ 5 กว่าๆแล้วคือมาขายที่เนี่ยคุ้มมากเลย นะครับ แต่ถามว่า ระหว่างทำป๊อปเบอรี่กับทำ Water Mint ขายเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ Water Mint ก็ยังราคาดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะเอามาขาย NPC นะครับ เพราะนั้นทำ Water Mint ดีกว่า แต่เพียงแต่ว่า ผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเลเวลยังไม่ถึง 11 เนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้องทำป๊อปเบอรี่นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมา ขายก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้เก็บเกี่ยว Water Mint ไปละ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดู อะไรที่ต่อจาก การทำเหมืองนะครับ นั่นก็คือการคราฟของนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอขายก่อน โอเค เห็นไหมบังคับ 24 ไปเลยครับ 24 เหรียญนะครับ เราไม่ต้องมาตั้งเลยนะ เขาตั้งให้เองเลยนะครับ เราก็เซลไปเลยครับ ได้เงินทันทีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ผมตั้งขายไว้นะ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมจะ remove ตัว Ironite นิดนึงนะครับ โอเค Ironite ตอนนี้นะครับมาอยู่ในกระเป๋าผมแล้ว 18 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำอะไรให้ดูครับ อันนี้ต่อจากสายเหมืองนะ สายเหมืองที่ไปทำเหมืองมาแล้ว เราจะได้แร่ Ironite มา คือแร่ที่ผมได้มาเมื่อสักครู่นี้แหละ นะครับ ตอนนี้ Energy เหลือน้อยมากเลยนะ เหลือแค่106เอง ต้องใช้อย่างถนอมแล้ว นะครับ ไอที่บอกว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ตัว NFT ตัวนี้มันคือโมค่านะ มันชื่อว่าโมค่าใช่ไหมโมค่าเวิร์สนะครับ เราไปเชื่อมบัญชีนะ ไปที่หน้า dashboard นะครับ ไปที่หน้า dashboard ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการเชื่อมบัญชีเอาแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เชื่อมบัญชีเฉยๆเลย ไม่ต้องเข้าไปเล่นไม่ต้องอะไรเลย นะครับ และสักพักหนึ่งเขาจะให้ตัว NFT มาให้ต้อง 5 ตัวนะ เราก็มาเลือกเล่นได้นะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้ เราจะไป craft ของกันนะครับ ก็คือ craft ตัว iron bar นะครับ ตัวนี้ซึ่งจะใช้ Ironite ถึง 4 ชิ้นนะครับ เราจะได้ iron bar 1 ชิ้นอ่ะ วิธีการมาตรงที่จะทำเนี่ย มาตรงที่จะ craft เนี่ยนะครับ ก็คือให้เราเดิน จาก ตัวเมืองนะครับ ตัวลานน้ำพุเนี่ย เอามา เดี๋ยวใหม่ เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมเดินกลับมานะ ตรงนี้คือลานน้ำพุใช่ไหมครับ เราเดินขึ้นไป นะครับ หน่อยนึงแล้วก็ เฉียงเฉียงออกไปทางซ้ายนะครับ เนี่ยนะครับ เราจะเห็นตัวนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้เนี่ยครับ แต่ว่ามันจะยังไม่มีไฟนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องมีฟืนตัวนี้ครับ ฟืนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปตัดมาได้ครับ เราไปตัดในเมืองได้เลยครับ ไปตัดตรงจิวก็ได้ หรือไปตัดที่เมืองอื่นก็ได้ครับ ที่มันเป็นรูป กากบาทนะครับ กากบาทตรงต้นไม้เนี่ยเราสามารถที่จะตัดได้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฟืนเนี่ยมาโยนใส่ตรงนี้ นะครับ และไฟจะติด ถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟติดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ craft ของได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต craft ให้ดูสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน อันนี้ใช้เวลาไม่นานครับ 30 วินาทีเอง และเราจะได้ EXP ของ ได้ XP ของวิชาเซรามิกด้วย นะครับ เราก็ craft ไป 30 วินาทีนะครับ เราจะได้ iron bar มา ถามว่าดีกว่า Ironite ไหมดีกว่าครับ คือขายได้ราคาดีกว่านะครับ แต่ว่าเราต้องเสีย Energy ด้วยนะ เมื่อกี้มี 107 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เหลือ 104 นะครับ คือเราก็ต้องเสียพลังงานในการ craft ของด้วยเนาะ ก็ต้องคำนวณดีๆนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ หมายถึงว่าคุ้มในที่นี้คือถ้าเปรียบเทียบกับการไปทำฟาร์มเนี่ยอันไหนมันคุ้มกว่า คือเกมนี้นะครับ เน้นหลักๆก็คือตัว Energy เนาะ เพราะว่าหมดไวมาก นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็กด collect ได้เลยครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านนะครับ ไปที่ Marketplace ดีกว่านะครับ แล้วเราไปขายใน Marketplace คนที่จะขายใน Marketplace ได้นะครับ ก็จะต้องเติม VIP นะครับ ถึงจะขายได้เนาะ ไม่งั้นเราก็ต้องไปขายกับ NPC เท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่าง Pop Berry เองเนี่ยขายที่ NPC เนี่ยราคาถูกมากนะครับ ขายในตลาดดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ เราจะเปรียบเทียบ Ironite กับ iron bar นะครับ ดูนะ Ironite นะครับ Ironite อยู่ที่ 1.37 เบอร์รี่นะครับ ราคาต่ำสุดนะ ไปดู iron bar กันบ้าง iron bar อยู่ที่ 9.1 นะครับ โอเค บอกว่ามันไม่ได้ 1 ต่อ 1 ก็จริง คือเราใช้ Ironite 4 ชิ้นนะครับ และเราจะได้ iron bar มาหรือ Ironite bar มาเนี่ยนะครับ 1 ชิ้นถูกไหมครับ 4 ต่อ 1 แต่ลองไปคำนวณดูนะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะว่าเวลาเราคำนวณมา 1.3 กว่าๆเนี่ยเราคูณมาเนี่ยยังไงก็ไม่ถึง 9.1 เพราะฉะนั้นเราจะเหลือกำไรอยู่ประมาณสัก3 เบอร์รี่นิดๆประมาณ 3 เบอร์รี่นะครับ และเราลองไปคำนวณกับ Energy ถือว่าที่เราเสียไปค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเชียร์ให้ทำ iron bar ดีกว่านะครับเนาะคือไปขุดมาได้นะครับ สายเหมืองนะ สายเหมืองเนี่ยไปขุด Ironite มาแหละนะครับ และควรเอา Ironite ไป craft เป็น iron bar มานะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะขายเลย ตั้งขายเมื่อกี้ 9.1 เนาะ ก็ตั้งขายเลย โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ เนาะอันนี้คือ สายเหมืองนะครับ นะ เดี๋ยววันหลังจะไปเล่น แนะนำสายอื่นบ้างจะรีวิวสายอื่นบ้างนะครับ จริงๆสายที่รีวิวง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือ สาย ทำฟาร์มนะครับมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เนาะโยนเมล็ดปลูกรดน้ำแล้วก็รอเก็บเกี่ยวแค่นั้นเอง นะครับ สายผึ้งดีไหมณตอนนี้สายผึ้งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านบนนิดนึง นะครับ คานิวาลนะครับณวันนี้นะครับคานิวาลเนี่ย ไม่มีแลกของแล้วนะ แต่ว่ายังเล่นกิจกรรมได้ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสามารถมาปลูก เมล็ดตรงนี้ได้นะครับ มารับเมล็ดฟรีที่ตู้นี้ได้ยังทำได้อยู่นะครับแล้วก็ ยังเข้ามาเล่นมินิเกมได้ทุกอันเลย นะครับทุกอันเลยยังเข้ามาเล่นได้อยู่นะครับ ยังได้ตั๋วเกม ticket ปกติ นะครับเข้ามาเล่นได้ปกติเลยนะครับ โอเคนะ แต่ แลกไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับเขาเขียนเลยว่า close นะครับคือตัวนี้ปิดหมดทุกอันเลย นะครับ ก็คือโดยสรุปก็คือเราเข้ามาแลกไม่ได้แล้ว นะครับ คราวนี้เดี๋ยวต้องรออัปเดต patch ใหม่นะครับว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่จริงๆยังแนะนำอยู่นะครับว่าให้เล่นดีกว่าครับ วันนี้ผมก็เข้าไปเล่นมาตอนนี้ก็สะสมได้ ตั๋ว100กว่าใบนะครับ172ใบละ คิดว่าในเมื่อเขายังให้เก็บแบบนี้เนี่ยแสดงว่ากิจกรรมถัดไปเนี่ยยังใช้ ตั๋ว ticket เนี้ยได้อยู่นะครับ เพราะนั้นสะสมไว้ดีกว่านะครับ โอเค กลับมาที่เมืองของเรานะครับ จริงๆ warp บ่อยไม่ดีนะ คือเปลี่ยน map บ่อยไม่ดีนะครับเราเสีย energy นะ คือมันอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ โอเคอ่ะ กลับมาที่ลานน้ำพุเหมือนเดิมก็ ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับคือ energy เหลือแค่104เองอะเดี๋ยวอาจจะไปเล่นซ้ายขวาอีกหน่อยนึงเพราะเล่นซ้ายขวาเนี่ยจะต้องเผื่อ energy ไว้ด้วย คือถ้าเกิดเล่นแพ้เนี่ยมันก็เสีย energy ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ต้องเผื่อไว้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่า energy หมดนะครับ คือมันจะเดินช้าเลยอะนะครับ เนาะ โอเคก็ คลิปนี้ก็มาแนะนำ ต่อจากสายเหมืองนิดนึงแล้วกันเนาะจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าก็ควรจะเอาไป craft เป็น iron bar ดีกว่านะครับ จะได้ราคาดีกว่า นะครับ โอเค งั้น คลิปนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ